Good morning, student. Good morning.
Teacher.
How are you?
I'm fine.
I'm fine. I'm great. โอเค วันนี้เรียนกับครูฝนน่าจะเป็นวันศุกร์แรก ๆ เลยเนาะ เพราะว่าส่วนมากวันศุกร์เราจะหยุดเนาะ แล้วเราภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเหมือนจะเรียนช้าด้วย เพราะว่าทุกวันศุกร์เราจะหยุดแล้วภาษาอังกฤษเรามาอยู่วันศุกร์นะคะ ดังนั้นหลังจากนี้ไปก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดด้วย เพราะว่าถ้าไม่ทันน้องจะสอบไม่ได้นะ เพราะว่าคุณครูออกข้อสอบแล้วเรียบร้อยนะ อ่ะ ไม่ต้องรอให้เสียเวลา เดี๋ยวคุณครูจะพาไปทบทวนเนื้อหา คนที่มีหนังสือก็เตรียมขึ้นมา คนที่ไม่มีหนังสือก็ดูในหน้าจอของครูฝนเหมือนกันนะคะ วันนี้เตรียมสไลด์มาให้ดูวิชาภาษาอังกฤษ เอาเรื่องเดิมก่อน เรื่องนี้คุณครูใช้ออกสอบ นี่ค่ะ in on under by จำได้ไหม เคยเรียนหรือยังเรื่องนี้ ยังเลยเหรอ ยังเลย เอ้า แสดงว่าเรียนเรื่อง how many หรือยัง how many เรียนแล้ว แสดงว่าวันนี้จะเริ่มเรียนเรื่องนี้เหรอ in on under by โอเคได้ โอ้โห อีกไกลเลยนะเนี่ย ยูห้องอื่นขึ้นหน่วย7แล้วนะ เรื่องฟู้ดแล้ว ดังนั้นวันนี้เราต้อง speed นะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันการ เรื่องนี้ง่ายๆค่ะ มีทั้งหมดมีคำศัพท์แค่4คำ คำแรกค่ะ in อ่านว่า in พูดตามโดยไม่ต้องเปิดไมค์ in on under by in on under by ถ้าคนที่มีหนังสือนะคะก็จะอยู่ในหน้าที่ 52 นะคะสำหรับคนที่มีหนังสือจะอยู่ในหน้าที่ 52 ส่วนคนที่ไม่มีหนังสือก็ดูในหน้าจอของครูฝนเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ใหม่ที่เราจะเรียนนะคะ เช่นคำแรกคำว่า in in แปลว่าข้างในนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนแปลไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าเราเปิดเรียนเจอกัน เดี๋ยวคุณครูจะพาเขียนอีกรอบหนึ่ง in แปลว่าข้างในนะคะ เห็นไหมเห็นภาพไม้เบสบอลอยู่ในกระเป๋าไหมอ่ะ อันนี้แปล in แปลว่าข้างในนะคะ ต่อไป on On แปลว่าข้างอะไร ดูจากภาพซิคิดว่าเป็นข้างอะไรคะ
ข้างนอกค่ะ
ข้างนอกไหนลูก
ข้างบนครับ
ข้างบนนะคะ ต่อไป under ล่ะ น้องดูภาพซิไม้เบสบอลอยู่ตรงไหน
ข้างล่างค่ะ
ฮะ
ข้างล่าง
ข้างล่างหรือว่าข้างใต้นั่นเองใช้ได้เหมือนกันทั้งสองคำความหมายเหมือนกัน ข้างล่างหรือว่าข้างใต้นะคะ ต่อไป by ล่ะคะ ไม้เบสบอลอยู่ตรงไหน by
หน้าค่ะ
ข้างไหนลูก
ข้างหน้าค่ะ
ข้าง
หน้า
ข้างๆนะคะ อยู่ข้างๆกัน ข้างๆเขาเรียกว่าข้างๆ เอาใหม่นะ in แปลว่าข้าง in แปลว่าข้าง
ข้างใน
ข้างใน on
ข้างบนข้างบน
ข้างบน under
ข้างล่าง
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 by
ข้างข้างค่ะ
ข้างๆ ก็คืออยู่ข้างๆเจน ข้างๆกัน เช่นข้างๆคุณฝนอาจจะเป็นโต๊ะหรือว่าเก้าอี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเอา background ออกก่อนจะโชว์อันนี้ให้ดู background มันไม่สามารถโชว์ได้ อุ๊ย หลังห้องน่ากลัวจัง อ่ะ น้องดูนะคะ เช่นคุณครูบอกว่า อันนี้คืออะไร What it is? อันนี้คืออะไรลูก
Pencil.
Pencil
Pencil.
คุณครูวางดินสอไว้ตรงไหนคะ
ข้างบน
ข้างบนอะไร ข้างบนภาษาอังกฤษคืออะไร
ข้างบน book
On อะไร
ไอ้ข้างบน
On the book อันนี้คือ on the book แปลว่าบนหนังสือใช่ไหมคะ ต่อไปคุณครูวางดินสอไว้ตรงไหน นี่ดูนะ นี่ดูดินสอคุณครู ครูฝนวางดินสอไว้ตรงไหนคะ
ด้านล่าง
ด้านล่าง ด้านล่างภาษาอังกฤษคืออะไรนะ
Under.
Under the อะไรนี่
The book.
The book ก็คือ
The book.
the pencil a pencil อ่ะแปลว่าหนึ่งใช่ไหม ดินสอหนึ่งอันก็เลยใช้ a pencil under the book อยู่ใต้หนังสือ
Book.
ต่อไป pencil อยู่ข้างๆค่ะ a pencil
A pencil.
ข้างๆภาษาอังกฤษคือ By a pencil by the book เอาใหม่นะ in แปลว่าข้างใน On ข้างบน under ข้างล่าง by ข้างๆ เดี๋ยวจะให้พูดตามดีกว่าวันนี้ห้องนี้มาน้อยน่าจะพูดได้ทุกคนมาพี่โอ๊คคนแรกค่ะ โอ๊คอ่านซิคำแรกอ่านได้ไหม in
In ข้างใน On ข้างบน
un
Under ข้างล่าง By ข้างข้างครับ
เก่งมาก ถูกต้องจำด้วยนะคะ ต่อไปน้ำผึ้งค่ะ จะต้องท่องแบบนี้นะ ท่องภาษาอังกฤษด้วย ท่องภาษาไทยด้วย จะได้จำได้ อ่านน้ำผึ้งค่ะ เริ่ม number one เลย
นา
in ก่อน
นีอีเอ
in
In
ข้างใน
ข้างใน
on
On ข้างบน Under ข้างล่าง By ข้างข้างค่ะ
Very good ต่อไปค่ะ น้ำเหนือค่ะ มา น้ำเหนือ in โอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า <laughs> in ข้างใน
ข้างใน
on ข้างอะไร
ข้างบน
ข้างบน under โอ้ย พัดลมยี่ห้ออะไรลูกแรงดีดี ข้างล่าง
ข้างล่าง
by แปลว่าอะไร by
By
ข้างอะไร
ข้าง
ข้างข้าง
ข้างข้าง
ต่อไปพี่ทาม พี่ทามครับ ทามค้างนะนี่ ยิ้มแฉ่งเลย ค้างนะนี่ ค้างแบบยิ้มด้วยนะคะ ฮัลโหล น่าจะมีความสุขเนาะ ยิ้มอะไรไม่รู้ ยิ้มค้าง มาใหม่แล้ว ทาม ฮัลโหลค่ะทาม ก็ยังไม่เลิกค้างนะคะ ขออนุญาตข้ามก่อน
เปิดไมค์
น่าจะค้างอยู่ ต่อไปมีตังชาย มีตังชายครับ อ่านซิ in
In
ข้างไหนลูก
ข้างใน
ข้างใน
On
on ข้าง
ข้างบน
ข้างบน อัน
Under
ข้าง
ข้างล่าง
เก่งมาก สุดท้าย
By
แปลว่าข้าง
ข้าง
ข้างข้างเก่งมากครับ ต่อไปน้องอิงค่ะ in
In ข้างใน
แปลว่า ข้างใน หมายเลข2 On
On
แปลว่าข้าง
ข้างบน
ข้างบ
บน
น Un
อัน
un อะไร under แปลว่าข้าง
ล่าง
ข้างล่าง สุดท้าย by
By
แปลว่าข้าง
ข้าง
ข้างข้างต่อไปผู้เบสค่ะ ผู้เบสจัดการเลยข้อที่หนึ่ง in
On ข้างบน Under ข้างล่าง By ข้างข้าง
เก่งมาก ต่อไปมีตังหญิง in
In ข้างใน
ข้างใน
On ข้างบน
Un
Under ข้างล่าง
by
By ข้างข้าง
เก่งมาก ต่อไปคุณวาริค่ะ in
In ข้างบน
ข้างใน
In ข้างใน
On
On ข้างบน
Un อะไร
Un ข้างล่าง
Under
Under ข้างล่าง
By
By ข้างข้าง
เก่งมาก ต่อไปหม่อนไหม In
In ด้านใน
On
On ด้านบน
Un
Under ด้านล่าง By ข้างข้าง
เก่งมากหม่อนไหม พี่ทามมายัง ทามมาหรือยัง
มาแล้วครับ
โอ้เมื่อกี้ค้างยิ้มแฉ่งเลยเมื่อกี้ค้างใช่ไหม <laughs> อ่ะ number one in
In ข้างใน
ข้างใน on
On ข้าง
ข้างบน
บน
un
Under ข้างใต้
By
By ข้างข้าง
เก่งมาก ต่อไป น้องแอล น้องแอลขา in
In ข้างใน
ข้างใน on
On ข้างนอก
ข้างนอกไหนนี่แม่ลูก นี่ไม้เบสบอลอยู่ตรงไหนข้างอะไร on ข้างอะไร
ข้างบน
เออ ข้างบน un
ข้างล่าง
Un อะไร
Un ข้างล่าง
Under
Under ข้างล่าง
ข้างล่างเออ สุดท้าย By
By
แปลว่าข้าง
ข้างข้าง
ข้างข้างต่อไปซินนี่ค่ะ ซินนี่ in
In
ข้าง
ข้างใน
ข้างใน หมายเลข2 on
On ข้างบน
หมายเลข3ล่ะ under
Under ข้างล่าง
สุดท้าย by
By ข้างข้าง
โอเค ต่อไปใคร ใครยังไม่ได้พูด ฮัลโหล baby ใครยังไม่ได้พูดจ๊ะ เพราะตอนนี้คุณครูแชร์หน้าจอจะมองไม่เห็นหมดนะ ขอไปดูหน้าหน่อยสิ พี่ทายคูเปอร์แล้วก็อิงฟ้า
ครูเบ
ใช่ไหมคะ มีใครอีกไหม
ครูเบ
ผู้เบสพูดแล้วไปอยู่ไหนมาคุณนาย
ด้วย
หืย ไปอยู่ไหนมา เขาพูดแล้วใช่ไหมผู้เบส ซินนี่ไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกแล้ว เขาอ่านแล้ว อ่ะต่อไปคูเปอร์ก่อนนะ คูเปอร์ number one in คูเปอร์
In ข้างใน
ข้าง ข้างใน on
On ข้างบน
ข้างบน under
ข้างล่าง
ข้างล่าง by
ข้างข้าง
เก่งมาก ต่อไป น้องทาย น้องทาย open microphone in
In ข้างใน
ข้าง ข้างใน on
On ข้างนอก
ข้างนอกไหนลูก นอกห้องเหรอ นี่ข้างอะไร
ข้างบน
เออ ข้างบน under ข้างอะไร under
ข้างล่าง
ข้างล่าง by
ข้างข้าง
ข้างข้างนะคะ in on under by สี่คำนี้ใช้ออกสอบนะคะ ต่อไปน้อง น้องอะไรอีกเมื่อกี้น่ะ ที่คุณครูเรียกชื่อเมื่อกี้คือใคร
อิงฟ้าค่ะ
อ่ะอิงฟ้า อิงฟ้าเปิดไมโครโฟนลูก อิงฟ้ามายัง เปิดยังลูก
อ่า
เปิดยังคะ เปิดแล้วเนาะ อ่ะ in
ข้างใน
ข้างใน
พูด in ก่อน in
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 ข้างใน
ดัง
ข้างใน
ๆ in
on
ข้าง
On
ข้างอะไรคะนี่ ดูไม้เบสบอลสิข้างอะไร
ข้างบน
ข้างบน
ข้างบน under
Under
Yeah.
Under. พูดตามค่ะ พูดตาม under.
Under.
ข้างล่าง
ข้างล่าง
By.
By.
ข้างข้าง
ข้างข้าง
อ่ะพูดตามอีกหนึ่งรอบนะ In.
In.
On.
On.
Under.
Under.
By.
By.
เก่งมาก เห็นไหมล่ะ เห็นไหมพูดตามยังพูดได้เลย วันหลังพูดดัง ๆ นะคุณครูจะได้ยินนะ เพื่อนก็จะได้ยินด้วย
ค่ะ
โอเค คนต่อไปเหลือไหมหมดหรือยังคะ ฮัลโหลค่ะป.1/3มีใครอยู่ไหมคะ เออ พูดหมดทุกคนแล้วใช่ไหม คุณครูจะได้สอนเรื่องต่อไปนะคะ อันนี้นะคะ ระหว่างที่ลูกๆยังไม่มีแบบฝึกหัดเนาะ เราจะทำแบบฝึกหัดออนไลน์ก็คือตอบในใจนะคะ เราจะตอบแบบในใจ เช่น อันนี้คือ bug bug แปลว่าแมลงนะคะ คือ bug แปลว่าแมลง bug คือ bug อันนี้ baby bug แปลว่าอะไร ลูกแมลงใช่ไหมแมลงน้อยๆ bug นะคะ This is a bug เขาถามว่า bug แต่ละข้อเนี่ยอยู่ตรงไหน เช่นข้อที่หนึ่งน้องคิดว่า bug อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนของถุง
ข้างบนค่ะ
ข้างบนภาษาอังกฤษคืออะไรนะ ข้างบนภาษาอังกฤษคืออะไร จะตอบ in หรือ on เขามีมาให้สองอัน
On
On เห็นไหมคะ เราเนี่ย bug เนี่ยอยู่บนก็คืออยู่ on the bag นะคะ อยู่บนกระเป๋า Number two โอ้ bug ยืนเท้าสะเอวเลย bug น่าจะโกรธใครมาไม่รู้ดูท่า bug สิ น้องเห็น bug ยืนเท้าสะเอวไหม น้องคิดว่า bug อยู่ตรงไหนระหว่าง under หรือ by?
By ค่ะ
By แปลว่าอะไรคะ
ครับ
By แปลว่าอะไร
ข้างข้างครับ
อ่า เขายืนอยู่ข้างๆกระเป๋าใช่ไหม ต่อไปนะคะ ข้อที่สี่ดู bug สิ เหมือนจะนอนเลย bug อยู่ไหนคะ Bug
ข้างในค่ะ
ข้างใน ข้างในภาษาอังกฤษคืออะไร in หรือ by?
By
เฮ้อ in หรือ by?
ค่ะ In ค่ะ In ครับ
In นะ สุดท้ายดูน้อง bug ของเราดูน้อง baby bug ของเราเอามือเท้าคาง นอนสบายใจเฉิบเลย อัน on หรือ under?
Under. Under.
Under แปลว่าข้างใต้นะคะ เนี่ยเขาถูกกระดาษทับไว้อยู่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า bug bug แปลว่าแมลง เดี๋ยวถ้าลูกๆมาโรงเรียนก็คือเดี๋ยวจะให้ทำเองเลยนะ เพราะว่าอันนี้สอนแล้วนะสำหรับคนที่มีตอนนี้ก็คือทำได้เลย ก็คือวงกลมนะคะคำที่ให้ตรงกับรูปภาพ เช่นหมายเลขหนึ่งก็คือวงกลมคำว่า on อันนี้สำหรับคนที่มีจะอยู่ในหน้าที่ คนที่ไม่มีไม่เป็นไรนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 50 เดี๋ยวคุณครูพาทำย้อนหลังเหมือนเดิมนะคะ ลูกแค่เข้าใจไว้ก่อน ถ้าเราเข้าใจแล้วแบบฝึกหัดเราทำตอนไหนก็ได้ ไม่ได้ยาก ลูกสามารถเอาไปทำเองที่บ้านเลยก็ได้ อ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะลองถามนักเรียนเรื่องนี้ดูว่าจะตอบครูฝนได้หรือเปล่า น้องรู้จักไหม number one คืออะไรนี่ number one ยาวๆ สีเหลืองๆ What is it? It is a
ไม้เบสบอล
It is a my baseball.
It is baseball. It is a baseball.
What it is? It is a bat. ถ้า baseball แปลว่าลูกนะ ถ้า bat แปลว่าไม้ baseball ห้ามตอบว่า it is a my baseball ไม่ใช่ It is a จักรยาน อย่างนี้เหรอลูก เราต้องตอบเป็น English นะคะ เอาใหม่ number one, what it is? It is a
Bat.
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 คุณครูถามว่า bat อยู่ตรงไหนของโต๊ะสีแดง Where is the bat? อยู่ตรงไหนคะ Where แปลว่าที่ไหนนี่ ตรงนี้คุณครูถามตรงนี้ Where is is แปลว่ามีอันเดียว เพราะว่า my baseball มีอันเดียวคุณครูเลยถาม where is the bat? ไม้เบสบอลอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะลูก In, on, under?
Is on the table.
ว้าว very good เก่งมากพี่โอ๊ค It is on the table เห็นไหมนี่ อยู่บนโต๊ะนะคะ on the table เราต้องตอบ it is ด้วยเพราะเขามีหนึ่งอัน เหมือนกับที่ครูฝนสอนมาแรก ๆ เลย ถ้ามีหนึ่งอันตอบ it is on the table คุณครูถามหมายเลข5สิ Where are ทีนี้หลายอันนะไม่ใช้ where is แล้วนะคะ จะใช้ where are. Where are the yo-yo? อยู่ตรงไหนนะ yo-yo อยู่ตรงไหน Where are the yo-yo? เวลาตอบตอบ they are. They are on the table นะคะ คุณครูจะถามแค่ถามว่าอ้าวจักรยานอยู่ข้างต้นไม้ เราจะใช้ in, on, under หรือ by จักรยานอยู่ข้างต้นไม้
By ครับ
By เก่งมาก แล้วก็หมายเลข3ล่ะคะ ว้าว เราจะใช้อะไร in, on, under หรือ by?
In on under หรือ by นี่หมายเลข3ตรงนี้รูปว่าว ใช้คำว่าอะไรดี in on under by
On ครับ
On นะคะ on คืออยู่ข้างบน บนต้นไม้ on the tree ต่อไปค่ะ หมายเลข4คือลูกบอล ลูกบอลใหญ่ๆ2ลูกตรงนี้นะคะ จะใช้ in on under หรือ by
Under ครับ
Under เก่งมาก แล้วก็โยโย่ล่ะคะ น้องจะใช้อะไร
On ครับ
On เห็นไหมจำได้แล้ว ขอทบทวนอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะให้ลงสมุดคัดคำศัพท์นะคะ In แปลว่าอะไร in
In ข้างใน
ด้านใน
ครับ
Under
ข้างบน
ข้างบนครับ
ข้างล่าง
ข้างล่าง
ข้างล่าง by ล่ะ by
ข้างข้าง
ข้างข้าง
On
ข้างบน
ข้างบนค่ะ
in
ข้างใน
ข้างใน by
ข้างข้างค่ะ
ข้างข้าง
ข้างข้างค่ะ
under
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างนะคะสี่คำนี้ครูฝนใช้ในการออกสอบนะคะ น้องจำความหมายของสี่คำนี้ให้ได้ สั้นๆเอง ถ้าคุณครูถามว่า where is the ball ก็ไปดูลูกบอลว่าลูกบอลอยู่ตรงไหนหาแค่สี่คำนี้ก็พอ in on under by นะคะ เวลาออกสอบเดี๋ยวจะมาติวข้อสอบอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วทีนี้ให้ลูกๆหยิบสมุดภาษาอังกฤษขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะคัดคำศัพท์ใส่สมุดของเรา วันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ภาษาอังกฤษคือ Friday Friday วันนี้วันที่ 7 นะคะ เอาสมุดภาษาอังกฤษของเราขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะคัดคำศัพท์ วันนี้วันที่ 7 เดือน January ปีนี้คริสตศักราชที่เท่าไหร่ ปีที่แล้ว 2021 ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่ 2,000 เท่าไหร่
2022
2022
2022 ปีนี้เป็นปีพศเท่าไหร่ลูก 2,500 เท่าไหร่
65ค่ะ
2565ค่ะ
65
ที่5เขียนด้วยนะคุณเบ
เดี๋ยวจะตรวจสมุดนะ เปิดเทอมมานะ
กำลังเปิดหน้าอยู่
เปิดอะไร
บอกแล้วเปิดเกม
อ่ะ ข้อที่1นะคะ คือคำว่า on เอา in ก็ได้ in เขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ข้างใน เดี๋ยวจะขยายตัวใหญ่ๆให้ เขียนสวยๆ คุณครูฝนไม่ชอบคนเขียนเร็ว แต่ชอบคนเขียนสวย เพราะเวลาตรวจแล้วมันดีต่อใจ บางทีใครเขียนตัวสับประหลาดมาอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่อยากตรวจเลย อยากจะโยนทิ้ง on ข้างบน เขียนสวยๆ แต่ห้องนี้เขียนตัวหนังสือสวยหลายคนเลย แต่ก็จะมีเขียนช้าบ้าง ไม่เป็นไร แต่ว่าเขียนสวยโอเค อันนี้ข้างล่างหรือ ข้างใต้ละกัน ตอบได้2แบบ ตอบแบบไหนก็ได้ถูกเหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อที่4สุดท้ายเลยคือ by by แปลว่าข้างๆ เขียนข้างๆ2คำละกัน หรือว่าจะใช้ไม้ยมกก็ได้ นี่มี4คำเด็กๆมองเห็นไหมคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ เห็นหน้าจอชัดไหมคะ
เห็นชัดค่ะ
ไม่ตัวเล็กนะ เดี๋ยวขยายให้อีกถ้ามองไม่เห็น ถ้าใหญ่กว่านี้คือลูกใส่แว่นนะคะ ไปซื้อแว่นขยายมาใส่เลย ถ้าใหญ่กว่านี้แล้วไม่เห็นนะคะ รู้จักแว่นขยายเนาะ ไปซื้อมาใส่ซะ วันนี้วันศุกร์ Friday นะคะ วันที่ 7 January คริสตศักราช 2020 ให้คัดคำศัพท์ทั้งหมด 4 คำ in ข้างใน on ข้างบน under ข้างล่าง หรือว่าข้างใต้ by ข้างๆ นะคะ
ยังค่ะ
เหลือกี่คนลูกที่ยังไม่เสร็จ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
คนที่เสร็จแล้วขีดเส้นปิดได้เลยนะคะ
สี่แล้วค่ะ
ขีดเส้นปิดให้เรียบร้อย เขียนสวยๆด้วย
มีแ
ขีดเส้นปิดอะไรเรียบร้อยแล้วเก็บได้เลย
ค่สี่
แล้วเตรียมวิชาต่อไปขึ้นมา เพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่3นาที ก็จะหมดเวลาแล้ว ดังนั้นมีแค่4ข้อคนที่ยังไม่เสร็จเนี่ยควรเร่งมือนะ นี่แค่4ข้อเอง
ภาพต่อไปคือภาพอะไรครับ
ลูกต้องดูตารางเรียนตัวเองนะ ตารางเรียนตัวเองวิชาอะไร Phonics เหรอ
หนูอยู่บ้านอีกอันหนึ่งหนูไม่ได้เอาตารางเรียนมาบ้านอีกอันหนึ่งครับ
ลองถามเพื่อนดูซิเพื่อนๆ ต่อไปวิชาอะไร
มันเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะ
น่าจะเป็นดอลลาร์หรือเปล่า หรือว่า phonics
โอนิกค่ะ
Phonics โอเค เดี๋ยวคุณครูแนทมาสอน phonics เนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ เป็นกาเคนค่ะ
กาเคนโอ้ทดลองวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวรอคุณครูแนทมา เสร็จหมดทุกคนแล้วยังตอนนี้หมดเวลาแล้วนะ 4 ข้อเองยู
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะ
ติวช่างปิดนะค่ะ
น่าจะเสร็จหมดทุกคนแล้วเนาะ ดังนั้นวันนี้เราไม่มีการบ้านนะคะ ก็มีแค่คัดคำศัพท์ลงในสมุดภาษาอังกฤษเนาะ คุณครูขออนุญาตปิดสไลด์เลยเพราะว่าทุกคนเสร็จหมดแล้ว แล้วก็หมดเวลาแล้วด้วย เจอกันใหม่ อาจจะเจอกันวันจันทร์ที่โรงเรียนหรือว่าออนไลน์รอฟังข่าวอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ goodbye สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดี
สวัสดีค่ะ see you.